Da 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 da. When I pop off, then you go get me just a little bit of la chop. Baby, so cold, from the burn it up. Bankroll so low, I got no
ไหนวะ
มาน้องมุก FC นะนี่ มาชิมก่อน เร็ว มาเร็วๆน้องมุกชิม
เดี๋ยวน้องมุกอะไรนะ
หยิบเลยหยิบเลย
อีหยังนี่
หยิบเลย
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
น้ำขมิ้นชันสกัดค่ะผสมกลูตาไทโอนช่วยเรื่องผิว
เป็นตัว
อ๋อ
ดีขมิ้นชันเนี่ยทำให้กระชับ
เจ้าของคนเดียวกันกับโรงแป้งเลย
เละปื้อๆแล้วตอนนี้
ผิวเราจะกระชับพวกเป็นผื่นเป็นอะไรพวกแพ้อย่างเงี้ยกินตัวนี้เลยช่วยได้
ร่นชิมไหม
เซเว่นเด้อพี่ไม่มีขายเด้อแต่เซเว่นมีขาย
เซเว่น 25 บาทนะจ๊ะ
อ๋อ
คุณเซเว่นเลย
ผสมกับพวกวิตามินกินก็ได้ใช่ไหม
ได้ค่ะได้ค่ะ
ใช่ได้ใช่ใช่กินอย่างนั้นแหละ
อ๋อ
หนูไปดูนะกลูตาไทโอนช่วยเรื่องอะไรอันนี้ของพี่มีพี่ซื้อมาตัวแพงมาก
เพราะว่า มันไม่มีวัตถุกันเสีย
พี่บอกเลยพี่ซื้อมาแพงมาก
ไม่มีวัตถุกันเสีย 100%ถ้าอีกตัวหนึ่งอะมี
อร่อยอะ
อีกตัวอร่อยไหม
อร่อย
อร่อยไหม
ใช่
เออชิมได้ชิมเลย เอาเพื่อนด้วยเอาเพื่อนด้วย
กินไหม
เออมากินดูก่อน
เพื่อนเพื่อน
<laughs>
ดูอ่ะ
เฮ้ยไปขี่ม้าเขาให้เขากินหรือยัง
กินจนไม่รู้จะกินยังไง
ให้แล้ว
เขาจับหมูตรงไหนคะ
แล้วขี่ม้าน่ะ นู่น
อ๋อหนูว่าจะมาถ่ายเขาจับหมูไปลง YouTube
พี่จะถ่ายแล้วเมื่อวาน
อ๋อเขามีทุกวันเลยบ่จับหมู
จับหมูตั้งแต่เมื่อวานมีทุกวันนะ
พี่ว่าน่าจะมีทุกวันนะ
อ๋อ
ของขนส่งไง
จนหมดงานอ่ะ
ขนส่งมาทำ ไอ้คนส่งหมูนั่นแหละ
ค่ะ
รับหมูมา
พี่เอาขึ้นมา
เดี๋ยวหนูไปดูเขาจับหมูกันนะสวัสดีค่ะ
ได้โอเคขอบคุณค่ะ
DFC มุกน้อยดั้มซิ่งทุกคนนะคะช่วงนี้ก็หน้าฝนนะคะไม่ได้วิ่งงานวันนี้ก็มีงานที่ตลาดโอท็อปนะคะก็คืออยู่ติดๆกับตลาดช่องจอมนะคะเดี๋ยวมุกจะพามาดูเขาจับหมูกันนะคะวันนี้มาดูกันเลย
4528บุรีรัมย์ขยับรถให้หน่อย
มันจะมีทางเข้าไปไหมอะ
ที่ให้
มันจะเข้าได้ไหมอะ
บุรีรัมย์ด้วย
คนเยอะมาก
ต้องขออภัยด้วย
ทำยังไงจะเข้าถึงวะ นี่ฝั่งนี้ได้อยู่แต่มันร้อนมากเลย
เชิญครับรถบรรทุก4528บุรีรัมย์นะครับขยับรถให้หน่อยครับ
ดีนะเราเดินออกมาฝั่งนี้
เจ๊เสื้อฟ้าเจ๊เสื้อฟ้าชื่ออะไรอ่ะ
อุดอุด
ลุ งเสื้อฟ้า ที่ลงทะเบียนไว้อ่ะ
ร้อนจัง
แม่คุณลุงดูว่าไปเรียก
ลงทะเบียนไว้ไหมลุงอ่ะ ไม่ได้ลง
มาดูหมูมาดูหมู
ลุงอีกคนไปไหนลุง อีกคนนึงไปไหน
มีตัวใหญ่กับตัวเล็ก
ชื่ออะไรครับชื่ออะไร
อู้น่ารักจังเลย คนเยอะมากค่ะ ร้อนร้อนก็สู้แล้วเนี่ย
ลุงเสื้อฟ้า
อันนี้ก็คือเขาจะให้ลงทะเบียนเข้ามาจับหมูนะคะ
ตาคนนั้นลงทะเบียนแล้วยัง
ก็คือจับได้ก็เอากลับบ้านไปเลย
ประกาศแล้วยังไม่ได้ยินชื่ออะไร หลงแล้วหลงแล้ว ไม่ใช่ตาแกได้ที่แล้ว อ้าวตาลำวงให้ดูหน่อย
ร้อน ไหนอะ
มาถ่ายรูปนะครับคุณตา ครับ เอาส่งชื่อแล้วไปทางรถเลย ส่งแล้วไปทางรถเลยครับ
โอ้ยร้อน ไม่ร้อนบ่ อุดอุด
รุ่นเขาเรียกรุ่นล่าสุด รุ่นจะมาหมาไม่ได้ ล่าสุด เอาใครลงทะเบียนแล้วยืนเรียงแถว ยืนเรียงแถว ยืนเรียงแถวจะได้ถ่ายรูปกันนะครับ
เดี๋ยวต้องรออีกสักพักนะคะ ตอนนี้ยังไม่ได้ลงจับเลยค่ะ
ได้ หมด อ้าวโชว์ตัวผู้ท้าชิงก่อน
ร้อนมาก
เอาอสม จะดมยาหมอง
หมูน้อย
ไม่มีคนถ่ายรูปเอามีคนถ่ายรูปยัง อ่ะ
กำจัดวายุบ่
เริ่มยัง เริ่มครับเริ่มครับเริ่มเดี๋ยวเริ่มชุดไหนเลยชุดไหนเพื่อนชุดไหนเพื่อน
โอ้จับง่ายแท้ <laughs> ไม่มีใครจับตัวใหญ่เลย
อีกตัวหนึ่งผู้ใดได้วะ บ่ได้ มันมีสามตัวไหมอ่ะ
โอ้ยร้อน
มีแค่สองตัวเอง สองโต้เขาไปแค่สองโต้ผู้ใดได้นี่เด้ไอ้คนเสื้อสีฟ้า
<laughs> ไม่มีใครจับตัวใหญ่เลย เออกระดิกหาง <laughs> สบายใจเฉิม
เดี๋ยวถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อยเอาหมูเข้าก่อนถ่ายรูปก่อนครับ ถ่ายรูปส่งมอบก่อน เจอกับ เฮียแพรนะครับเฮียแพร เฮียแพรเฮียเส้นนะครับ เฮียครับแนะนำตัวครับ
<laughs> จับได้เสย
ขอตบมือให้กับคุณลุงกับคุณป้าหน่อยครับตบมือให้หน่อยครับ
นี่ก็จะเป็นเกม ที่นำมาให้ชาวบ้านเล่นนะคะ
ขอเสียงตบมือให้กับคุณลุงคุณป้าผู้โชคดีหน่อยนะครับ
ส่วนด้านหน้านู่นฝั่งนู้นก็จะมีพวกบัวนะคะ น่าจะเป็นพวกแม่พันธุ์ให้เดินดูเดินชมนะคะ โรงหนังก็จะอยู่ฝั่งนู้น ของกินก็จะตั้ง ด้านล่างนะคะ อ้ายทำบาปน้อง
ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก ตอนนี้
<laughs>
เอาไล่สอง
ร้อนป้าเหอะร้อนฝั่งนี้ก็จะเป็นสินค้าโอท็อปนะคะ ก็จะมีพวกเครื่องประดับนะคะ <coughs> แล้วก็ ผ้าไหม สินไหม แพร่ไหมประมาณนี้ ลาวเนาะโอ้ยสุดงามแท้ อยากใส่เด้ ส่วนมากมีแต่ผ้าถุงนะส่วนมาก ของกินก็จะอยู่โซนนี้นะคะ ทุกคนเดี๋ยวมุกจะพาไปเดินดูฟาร์มบัวนะคะ โอ้ย ไม่ใส่แมสเข้าได้ไหมเนี่ย ระบบการผลิตปศุสัตว์อินทรีย์นะคะ ไม่ได้ใส่แมส เนื้อแน่นนุ่มไก่แดงสุราษฎร์ ไก่ประดูหางดำนี่เหรอไก่ เอกเอกเอก จำหน่ายไก่ รุ่นพื้นเมืองตัวละ140 10 ตัว 1,350 อันนี้ก็จะเป็นฟาร์มไก่นะคะ โอ้อันนี้หมูปลอม <laughs> เฮ้ยมีนี่ด้วย อันนี้ลูกไก่ พื้นเมือง1 สัปดาห์30 บาท2 สัปดาห์35 บาทนะคะ นี่มาดูฝั่งนี้กัน ไม่ มันตัวใหญ่ ถ้าตัวขาวๆมันน่าจับอยู่ วัวอยู่ฝั่งนู้น มันจะ <laughs> ดูหูมันยาวมากเลยนู่นเนี่ย ตัวสีขาวอ่ะน่ารักมากเลย โอ้ขนมันเหมือนขนม้าเลยเนาะ งิ้วงิ้ว นู่นตัวขาวๆนู่นน่ารัก มีชื่อด้วยชื่อแม็กนู่นตัวนู้นน่ารัก อ๋อน่ารักจังเลย เขาจะลง มันจะลงไปข้างล่าง โอ้โหโอ้โห ป้าเดี๋ยวเราไปเดินดู วัวพันธุ์กันนะคะ คลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากค่ะเพราะว่า งานโอท็อปอยู่ใกล้บ้านนะคะก็เลย มาดูเขาจับหมู <laughs> มาดูฝั่งนี้กัน ส่วนมากฝั่งนี้ก็จะมีแต่คนอายุเยอะๆนะคะ ก็จะมี วัวพันธุ์ นะคะ ฝั่งนี้ จากฟาร์มเกษตรกรไทย โยโยโย ตาเอ ตาเอ <laughs> ไหน เหงื่อ เหงื่อ
ถ่ายรูปกับควายไหม
โอ้ข่วยใหญ่โพด เหมือนกับคนนั่นแหละน่ารักจังเลย ร้อนไหม ฮะ กินไปแต่แสบเถอะวะ งำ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 เฮ้ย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 
นู่นน่ะตัวนั้นน่ะนอนอย่างเดียวเลย
จะน้อยเหรอ ตาเอ กลัวไหม ตาเอตาเออุ้ย <laughs> เอออยากให้เขาจับเพิ่น อะไรเองโตแล้วไม่จับเองหรอ ว้าย ตาเอโอ้ยไม่น่ารักจังเลย แสบบ่ ฮะแสบบ่ อร่อยไหม ไม่จับตัวน้อย ตัวน้อยไม่ให้จับ <laughs> นะ ว้าย ชื่ออะไรเนี่ยฮะ ฝั่งนู้นนะคะก็จะเป็นควายพันธุ์เอาไปแล้ว ตัวใหญ่มาก
ค่าน้ำมันพืชบดเป็นขวด
<laughs>
หน่อยจับหน่อยเองมือเสาเนาะ อุ้มเบาอุ้มเบา ตัวน้อยได้ตัวใหญ่
ปะ <laughs> อันนี้ก็คือหมูตัวที่จับได้นะคะก็ต้องเอากลับบ้าน <laughs> สงสารหมู <laughs> ค่ะทุกคนคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ นู่นให้ดูป้ายนะคะ เป็นตลาดอาเซียนช่องจอมนะคะ ศูนย์กระจายสินค้าและการท่องเที่ยวค่ะ ใครที่อยากมาเดินก็งานมีแต่วันที่24ถึง27เนาะ ใช่ไม่รู้รถชนนะ <laughs> ไหนเขาสิไปตีวงใส่ขี่มาทางพี่ ค่ะคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะคะ เจอกันในทีคลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้มุกด้วยนะคะ บ๊ายบาย